ครับ สวัสดีครับ วันนี้เอา ลูกชิ้นมาเลี้ยง น้องหมาชุดเดิมนะครับ ลงมาจากรถก็ เขารู้ว่าน่าจะมีของกินนะครับแต่ว่าเขาก็กลัวอยู่ เดี๋ยวจะลองแจกชิ้นดูนะครับ กลัว กลัว ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่ โอ้โห ตัวผู้ตัวนั้นน่ะ ตัวสีแดงอ่ะ มัน เซ่อเหลือเกิน กว่าจะได้กินนะ หมดแล้ว วันนี้น่าจะได้กินเยอะมากขึ้น นี่ตัวขาวตัวเนี้ย <coughs> นะครับ เป็นตัวที่มา เจอตัวแรกๆเลยก็ฉลาดนะ ตัวนี้ ส่วน ตัวเมียตัวนี้นะครับ ก็ เริ่มจะคุ้นกันละ ไม่เห่าด้วย แต่ตัวขาวนี่เห่า ฉลาดแต่ว่าเห่า ส่วนตัวที่ น่าจะเซ่อที่สุดก็คือตัวที่อยู่ไกลๆนู่นนะครับ ตัว สีแดงนะครับ ตัวผู้ อันนั้น เนี่ยถ้าไม่โยนไปให้ไกลๆคงไม่ได้กินกับเขาสักไม้หนึ่งนะ ไม่ได้กินทุกตัวแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวโอกาสหน้า พามา ให้กินอีก ถ้ามีตังค์ซื้อนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน มีความสงสัยนะครับ ว่าน่าจะมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง ไปเลยครับครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ